สวัสดีค่ะ วันนี้มาชมช่อง Live Channel นะคะ กับช่อง YouTube น้องใหม่นะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ มาดูคอกแม่เทาตัวนี้นะคะ คลอดลูกเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ก็วันนี้ก็คลอดได้แล้วสักประมาณ หก วันนะคะ ลูกพ่อ ดี บี อันดามันนะคะ ได้ตัวผู้ ดู หุ่นลักษณะ ลำตัว สีเม็ดสีใช้ได้เลยนะคะ ดูสองแม่ นี่ก็กำลังกินหญ้ากินอาหารเก่งมากเลย แม่เล่เล่มั่น กับมั่น มั่นบ้านๆนะคะ อันนี้คือวัวผู้ วัยหนุ่ม โตเกือบเต็มที่เต็มวัยแล้วนะคะ อันนี้ก็ แม่แดงนะคะ มีลูก พ่อของ เค เอฟ สามหนึ่ง อ่ามาดูลำตัวลูกพ่อ เค เอฟ สามหนึ่ง กันนะคะ ลำตัวเป็นยังไงมาดูนะคะ กระดูกใหญ่ อ้วนท้วนอ่ามาดูใกล้ๆ ชื่อเนทน้องเนท เป็นวัวตัวผู้นะคะ ผสมหลอดพ่อเลือดร้อยได้แต่ตัวผู้ทั้งสองตัวแล้วค่ะ ดูเลยก้านดีมากเลยหน้าตาก็หล่อเหลา